เหียงหึเหียงโอ้ยสั่งดี อืมสวัสดีอีกอืมนะอืมอืมอืมโอ้ยคือจ่อยแฮงแต่ได้ข้าวก็บ่กินเด้หืมนะมือยกมือมา ยกมามือนะไวๆยกมา ยกมือมาโอ้ยแหมมึงเอ้ยเข้ามาเข้ามารถสิเหยียบนะเข้ามาไว้ลูกมารถสิเหยียบนะผมมานะผู้ไว้ไว้รถมาแล้วนะ สวัสดีพี่น้อง โอ้ย ลูกอีนาวมึงเอ้ย โอ้ยไผแทงหน้าให้นะบ่มาให้ป้าเบิ่งดูกิ๊กกิ๊กมันอยู่ไสเด้กิ๊กโอ้ยอ๋อจะไผแต่งหน้าให้นะบ่ฮะป้าที่งานไผไผแต่งหน้าให้นะหึใส่บล็อกตาอีกอื้อไผได้เฮ็ดให้เนาะ
บ่มันไปเกี่ยวข้าวทางใดเจ
ไปทางใดภาคพรมานี่นะ ดีใจด้วยนะคะจะเสร็จแล้ว
เป็นเนาะ
บ่ต้องมาทำไปดีอกดีใจ
เฮ็ดหยังสู่เขากินน่ะ
บ่มาก
สวัสดีท่านผู้ชม
ฮะ
สบายดีพี่น้อง
มักหยังยาย
บ่ต้องมาทำเป็นดีอกดีใจนำ
มึงจะมาตอแหลบ่มึงจะมาตอแหล
จักไผพาตอแหลเด้อยากรู้เด้
ร้านนั่นแหละพาตอแหล
อย่ามาว่าเอาเด้อว่าหลานพาตอแหลจักไผพาตอแหล
ร้านมัน
แหลมากเลยค่ะสิลาบสดใช้ลาบซอยบ่
อ่าอีกทีนะ
จ้ำ
หือจ้ำ
จ้ำ
ท่านที่คุยกันมันเบิด
เฮ็ดจ้ำแบบเพื่อนอาดำมื้อนั้นนะ
ก็เจ้าเกี่ยวเธอหนึ่งแล้ว
บ่
อันมื้อนะก้อยมื้อนะ
ก้อยบ่เออก้อยนั่นเนาะ
ก้อยเนาะดำ
อืม ก้อยมือนั่นนะ
อันนี้สร้างน้อยนะอยากจ้ำ เว้าแต่ว่านนี่คุณ
อืม
จะเรียกมาสู่นางกิน
ปีสิมานั่งสิบ่มา
แล้วบ่ยามเช้านี่
ไล่มาในล่ะเอ้ย
แล้วบ่ยามเช้านี่
บ่แล้วยามเช้านะ
ได้จักคนคนงาน
เจ็ดคนเลยตะกี้ก็บ่หาโตโน่
สิบ่แล้วบ่เจ็ดคนน่าจักไร่
โตโน่มาตื่มก็พอมินิเด้
น่าจักไร่สิบ่แล้วนะบ่
สิบสอง
ข้าวผัดข้าวบางๆซะ
เขาก็บ่ได้นาปานใดนะ
ทำมาแล้วครับจะมันก็ดีแล้ว
เออ เนี่ยข้าวเช้าก็ดี
ยังไร่สองไร่ก็ให้เขาลุยนะยายเอ้ย
บ่ต้องขึ้นกินข้าวบ่
เอ้า
ขึ้นกินข้าวเทื่อ
สร้างน้อยก็สิว่า
กระเทิน
เดียวบ่ จักหน่อยก็จะโกยบ่
สร้างน้อยก็สิ พี่หามาทำมาแล้วได้ไหมข่าวเอ้ยพอสิว่า
อืม อืม
โอ้ยมันกระเทินสิแน่คันยังไร่สองไร่ก็ได้ ประมาณสิบสองโมงหั้นนะ
สีนมันหันอันนี้เฮ้ยเนาะ
เอาอะไรใส่เกลือเฮ้ย ตัวนั้นน่ะใส่อยู่เกลือน่ะ
ใส่ไม่ใส่
อ้าเอามาน่ะแม่
ใส่แล้วไหม เอ้า
เฮ็ดกับข้าวเตรียมอัน มาให้ทีมงานเกี่ยวข้าวพี่น้องเพิ่นจ้างเกี่ยวข้าวสองมื้อเลย
อืม
ยายเขียวยายแหล่
ได้มื้อตำอิดน่ะหาคนตะกี้ว่าสิเอาสิบสองสิบสามคนน่ะมันแล้ว
<laughs> อืม
แล้วมาแต่หาแล้วมันบ่แล้วแล้วมาเพิ่มอีกมื้อนี้คือสิแล้ว อืม
จ้างวันเท่าใดวันละห้าร้อยบ่
เออวันหาร้อยบ่ได้อาจ้าง
คือจ้างน้อยแท้
บ่น้อยได้ซ้ำ
น้อยหั้นแหล้วห้าร้อย
นี่ก็ผู้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นจ้างให้
อุ๊ย
อืม
ดีจังเลยโอ๊ยหนูก็จะมาเอาเงินผู้ใหญ่ใจดีนะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
เพิ่นจะได้เพิ่นจ้างให้คันบ่มีเพิ่นก็โอ้ยจักสิไปอยู่แจได้แหละ ขอบคุณเพิ่นหลายๆบ่ให้มันพิเศษให้กินแต่หัวปลา
บ่พิเศษให้ยายดำอยู่นี่ โอ้ยอีโตนอาข้อยเด
อาไผอามันเอาไปเลี้ยงเอาเองนะ
สิพิเศษให้แหน่ก็บ่เนาะจักร้อยสองร้อย
เอาไปเลี้ยงเอาเองเด้ออาไผอามัน
แต่ก็อย่าเด้อ บ่ให้เอาผัวก็บ่หาเอา <laughs>
จะจะมาสอชีวิตเนี่ย
เซากูอีก กูอีกค่าเลี้ยงมันว่าสิว่าอีกแล้ว
บอกจะจะมาสอชีวิตกูเนี่ยนี่กูก็จะไปโหลอยู่เดียวนี่
ไปเลาะทางใด
กลัวมื้ออื่นให้มันมาอันไหนอีกเขาสิมัดขาวค้นขาวมันให้มันมันเป็นแม่ครัวอีกโอ้โหใจกูสิบ่ขาดบ่ได้บ่
อืมสิไปเลาะทางใดยาย
อยากไปหลอก
เลี้ยงงัวนะ
ลัดผู้บ่าวแท้หัวแท้ห้อง
บ่แล้วเสี่ยวเอื้อยบ่แล้ว
ลัดผู้บ่าวแท้หัวแท้ห้องนะ น้องนางเคยไป
บ่ได้ไปแล้วใจสิรถสิขาด
บ่แล้วแล้วทั้งนี้แล้วก็จะไปเบิ่งจะไปส่งอีตวน
อืม ยังน้องสาวเพิ่นบ่ทันได้แล้ว เกี่ยวข้าวกันพู้นแหละพี่น้องอยู่ทุ่งพู้น
ไปไปท่านอยู่แล้วหน้าทงนี่นะ หน้าทงบักเลย
เสร็จจ้ำป่าสู่เขากิน ข้านมดแดง
อืมลอยลอยน้องไขประตูแล้วไปก้อไว้ในลอย
โอ้ยขี้ง้อเด้
ก้อไว้ก้อไว้อย่าให้น้องไขเขา
เสร็จจ้ำ คันมดแดงบ่
ไข่มะนาว ไปหาอยู่ไทยหมดแดง มีแต่ปลาสะแถว
หาเดี๋ยวประสาทเนี่ย
โอ้ยเอากระดูกพ้นขึ้นติ
หักไปหักมาบ่ใส่คู่มาคักแน่บ่
มีแต่กระดูกก็หล่อนวะ
มาเบิ่งพอมีแต่กระดูกในซะ
มีแต่กระดูกก้อนหล่อน
บ่ไปเห็นตั้งแต่แขวชั่ว
อืม
เห็นแต่กระดูกแขวบ่ติดขึ้นมาว่ายายนางโหมดโอ้ยตายว่ะ
อืมวาย
เพิ่นบ่กินมดแดงอีกเลย
มันสิเอาขึ้นอีหลีบ่เนาะ ว่าแล้วกันเนาะเฮ้ย
ก็บ่แน่ไหน อืม
กี่กระเดือนนะเอาขึ้น
อันกี่กระเดือนเอาขึ้นบ่
อืม
มันใหม่บ่เบิดเด้เฮ้ยเองว่ามันเองว่ามันสิเอาขึ้นเองว่าพวกอันสี่เศษกระดูกนะ เนื้อมันติดอยู่มันมันนะ มันหอมมันสิเอาขึ้นเองว่าอือ
โอ้ยมัน
บางออนอยู่เฮือนบ่มันบางออน
บ่ได้ไปไสติมื้อนี้
หรือบางออนมานำกันบ่
บ่ติ
นั่งอยู่เขากลัวเขาหัวนั่งมา
โอ้ยตีน่ะมาน่ะช่วย รำคาญเด้
มาเจ๊ดำกับมาเจ๊อันแลมาตีกันพี่น้องเอ้ย
เออโหดยังวะ
ลงมาพันได้กินฮอดเขาอัน อาเกลือมื้อเช้านี่เห็นซอง
อืม
เฮ้ย มักส่งไว้กูมักมึงแล้วกูจะปีกอันนั้นเลย
ขี้คร้านย่างลงไปเบิ่งได้แดดก็แดด คุณอา อันให้ไปซื้ออันผ้าแม่เหี่ยมาแอ้มยังบ่แล้ว สิแอ้มบ่
แอบพาไม่เหี่ยบ่
อือ แอ้มผ้าแม่เหี่ย ขึ้นไปเอา ใส่ขึ้นไปเอาก็
พันก้อนที่ปู
บ่ฮอด ประมาณสองสามร้อยนะ บ่เฮ็ดหลายดอก บ่ปลูกหลายปานใด
มันเป็นแต่ขอกินหน่อยเด้อ
ขอนำหัวหน้าพู้นแหล้ว บ่ขอนำหยังหนู
อ้าวเพราะว่าแม่ตัวเพิ่นซื้อให้เฮ็ด บ่
เอ้า ของหัวหน้าเฮ้ย
เอาว่าแม่ผู้ใหญ่ใจดี
อันอันอัน
ดีไส
อี อีซ้ายเราฮะว่า อันเอฟซี ให้สาวเอื้อยปูเฮ็ด
อืม
ตายพี่สัง ไผเว้า
อีอันนั้นแหละ
โอ้ย
อีมันไปอ่ะ
อ้าว แล้วสิหาเห็ดมาปลูก
ก็อีหล่อนั่นแหละว่า
ว่าสิแม่นมัน
มือลงไปลากเท้าน่ะ
นี่
อืม
พี่น้องว่าสิบ่ฮอดม่านซ้ำ มัน ไผเว้าในไส อ้าว แล้วว่าสิ อั่น เอาเห็ดมาลง สิผู้ใหญ่ใจดีอยู่ไสมาซื้อให้บัดนี้
อัน เพิ่นบอกเพิ่นออกไปกิน
คันมีก็ดีตั่ว
ไปกินเด้อเฮ้ยเพิ่นว่า
อืม
อันเอฟซีสาวเอื้อย
โอ้ย
ซื้อให้นางปู
เช้าจะว่าถึงมันจบ
กะอีหล่อว่าในนี่เฮ้ย
เออคันมีก็ดีสาธุเนาะอาเนาะ
อืม
คุณอาเลาว่าสิหาเห็ดมาลงเลาว่า สิพอขายก็ขายเลาว่า <laughs> พอกินก็กินเนาะ ต่างกินต่างขาย
ตัวฉันน่ะไม่ต้องไปขาย
เออ
ใครจะไปกินก็ได้ก็ได้
ผู้ใหญ่ใจดีหั้นแหละที่ซื้อให้คนกิน
เออ คันมีก็สาธุแหละ ซื้อช่วย
มีอยู่ดอก
แล้วเลาว่านี่ปลูกหมากโม ปลูกผัก
ไก่เอ้ยมาตีม้าให้ในรำคาญนี่
อือเกี่ยวข้าวออกพู้นแหล้วจั่งสิเฮ็ดรั้วอ้อมก็ได้ โอ๊ย รำคาญมันได้เบิ่งว่า อือ สองอ้ายน้องมาตีกันพี่น้องเอ้ย พู้ ฟาดโป๊ะโป๊ะเด้เนาะ อือ จักผู้ใดแต่งหน้าแต่งตาให้อันนั้นก็ได้ อาติงน่ะอยู่ทุ่งนาพู้นบ่ จักแม่นเลาขยันย่างเนาะ แดดก็แดด
กูยังบ่ได้ลงไปไก่คนงานเลย
เมื่อวานนี่ลูกชายเพิ่นลงไปเลย แต่แต่แล้วว่าแม่ขึ้นมา
เฮ็ดแล้วแล้วเอิ้นแหน่เด้อยายสิลงมากิน
อีเหี้ยมึงลงมาค้นข่าวซอยอีเหี้ย ที่จังซื้อมึง
อืมเรื่อย
หือ มาค้นเฮ็ดหยัง
หั่นน่ะครัวมึงหมัดอยู่หั่นน่ะ
เบิ่งตีนหนูนี่มื้อวานขออนุญาต หนูใส่แล้วบ่ได้ใส่รองเท้ายาย เม็ดข้าวจะมาปักตีนหนูจะว่าบาดเบิด อือ จะว่าเจ็บอยู่นี่นะนี่บาดเบิดเลยนี่นะ เม็ดข้าวบาด
พวกคนชั่วตายบ่เลยพยังมืออีกที
ตายแล้วยาย ตายแต่มื้อวานแล้ว มื้อนี้ก็คนใหม่แล้ว เออ
คนใหม่พี่ก็ซื้อน่ะ
บ่นะสระผมได้นี่หากะสระผมมาได้นี่ได้
บ่
<laughs> หากะสระผมมายายเอ๋ย
อันรถนะก็เอาไปใช้ถิ่มหัน
โอ้ ว่าหนูหาอยู่ อ่ารถเข็นหนูไปไสมื้อนั้นว่าสิยู้ขึ้นมา
รถไหน
มึงอย่ามาเว้าอยู่ในโฮมนั่นก็รถเข็นนั่น
เดี๋ยวเอาซีนยู้ขึ้นมาว่าเอาปะวะ
คำแหละกูเลยลงไปเอางัวโอ้ยเจเมนอีเอื้อยเนาะป้าใช้ถิ่มหัน
ยู้ลงไปแล้วก็ถิ้มหั้นเลยบ่
กูก็ชูขึ้นมา
อืม พอมึงบ่สุกก็ไปเสื่องไว้ป่าผลมันหาตาตี
หารถพี่น้อง
อ้าวก็ยืนในขีบมึงอะแล้ว
อ้าว
มึงก็เออ
รถเขาตินั่นน่ะ
เอออันนั้นแล้ว
อ่ะกูว่ารถมึงได้ดามื้อมึงสุกขึ้นมาน่ะ
หนูหา เอ้า หนูว่าคือบ่เห็นรถไปไส
มีกระปุกน้ำสามปุก
กระปุกน้ำกูอันน่ะเก็บนะให้นะ
อืม
เขาเอาลงไปเกี่ยวเขาเขากิน
มันมีอ้าว มึงก็ไปเอารถเข็นผู้ใดมา หาเก็บเอาแต่นั่นแหละวะกูนึกว่ารถเข็นมันดอก
อือ รถเข็นในเรือน
เออคันกูกูยุขึ้นไปเสี่ยงป่าแล้ว
มาจากหารถเข็น เอ้า คิดว่าอาซินยู้ขึ้นมาได ผู้หลานสาวก็ดาย บ่รู้อีโน่อีเหน่อิหยังแล้วบัดนี้
อืมหมันปลาแช่ติ๋
อืม <laughs>
อ่านี่แล้วฉุกขึ้นมา
คันกูสิยุไปเสื่องกูบ่ได้สุกขึ้นมาจักดีคันกูน่ะ หาตาตีโลด
อืมหาอีหลีหั้นแหละ
เอามานะแม่ขา ขากูจุกโหลดขึ้นมาหา
เอาหยังก็เดี๋ยวนี้
บ่ได้ก็โอ้ยซีกวดหนึ่ง
ไปเที่ยวเอานำอาติงพู้น
อาติงยังเขาพันเด็กคายเฮ้ยเขาอะ
เอาก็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 
เอ้า ก็เลาสิขาย ก็เลาขายหนูก็ขอน้ำแดงนำเลาขวดหนึ่ง อื้อ ก็เอานำเลาเฮ้ย ใส่เลย เลาไปไส ยังบ่มาอยู่ โอเคพี่น้องได้เก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้ เฮ็ดลาบเฮ็ดหยัง เตรียมตัวนะคะ
ปากกระตุกหน้านะพายอามาค่ะ
หนูนี่หิ้วขึ้นมากระตุกน้ำนั่น หนูหิ้วขึ้นมากับกระติก
บ่มีบักเทนกับบักแกมเนาะแม่ไว้ลงมาบ่สงสัยมันดื้อ
อืม
ไปนะแม่บ่
ยังลกคน ยังลกขนนกหักเอามาให้
อืมอยากไปนำแม่ อยากไปนำแม่
มาแล้ว
นกยัง นกยัง
เขาคือบ่ลงมานำ
นกเขาหรือนกหยัง นกเขาบ่หรือนกอิหยังนี่ สองตัว
<coughs>
มาก็มา มาเฮ็ดให้อาวกิน แกง
อาหารยังบ่ได้เกี่ยวค่ะบ่เขาว่าข้าวกอยนะ
เกี่ยวแล้วเขาว่า
เกี่ยวมื้อนี้
จักแหล้วพังเบิ่ง เลาว่าพังยังพังฝน
บางเรื่องบอกว่าเกี่ยวกับของอ่ะจะมาก็ได้คนงานราย
อืม
อืม
แต่กลางข้างคนกันนั้น
สิต้มสู่เขากิน
อืม
โอ้ เดี๋ยวลงมากินกันตอนเที่ยง
ก็ของวาน
สิลงมากินตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย
ของว่าวันที่สี่คนสิมาเนาะ
ลงมาหากินผู้ชายดอก บ่หากินปลาดอก
ผู้ชายนะใช่ไหม
จักมีผู้ชายอยู่
มีแต่บักโตโน่
โอ้ย ไม่เอาอันนั้น
กับบอกแม่กันดิ
เด็กไม่เอาค่ะ
บักแม็ก
เดี๋ยวมันบ่แม่นผู้ชายติ
ไม่เอาค่ะ อันนั้นก็ไม่เอา ถึงเขาจะเอาแต่หนูก็ไม่เอา <laughs>
แม็กอันแม็กบักไก่ได้ลูกไอเตียงได้มันมาสองมื้อนะ
ผู้ใดแม็กใคร
บักแม็กน้องบักสิงทองอะไรน้องอีแต๊ก
จะจ่อยแห้งๆนะบ่
อืมจะจ่อยแห้ง
โอ้ เซาโลด
มันย่างบัด
แม็กมึงก็เกี่ยวเขาอยู่นั่นน่ะ
อ่ะ
บ่แม่นแม็กหนูอันนั้นนั่น สิมาหาเว้าหาว่าเสียหน้าสายตาหนูเบิด
มันเกี่ยวขาวอยู่หั่นแหละ
ขายหน้าขายตาหนู เสียหน้าเสียตาหนูเซาได้
ได้แล้ว
หนูบ่ทันได้มีผัวเด้อ บ่แม่นของหนูเด้อ
แต่คนละขางแม่ก็ได้
บ่มีไผกินก็บ่กิน หัวผู้ใดติ เอ้า
มันก็สิอยากกินมึงเขาเลี้ยงมึงก็ได้
<laughs> ซัพพอนั่นแหละผัวเขาจะมาแล่นใส่แท้ โอ้ย
ไฟเหรียญใส่นะ
ผัวเขาเฮ้ย
ไฟ
เห็นหนูแล้วแล่นใส่ตัดๆ
ไฟผัวเขา
จักบ่รู้ คันออกงานก็ สายหูสายตาซ่อนแลนอันผัวเขาน่ะ โอ๊ย
เขาเบิ่งตัวประหลาด
บ่แม่น เขาแล่นเขาแล่นมาใส่กระสือเขาสิมาไล่กระสือหนี้
<laughs>
เราจะซื้อนี่แต่บ้า
แนวนั้น แนวนั้นซะบ่ยาย
เออ
โอ้ยคือมา
อันนี้คือเขามึงก็สิคิดว่าเขาจะแล่นมากินมึงติ
อืมเขาสิไล่ก็ซื้อนี่แต่บ้านกูเลย
โอ้ย เขาสิมาแล่นไล่มึงหนี้มึงยังบ่ฮู้
อืม เขาอยากกินหนูนั่นแหละ
ยังหึง
อืม <chuckles>
กูคิดว่า
คิดว่าพี่สาว
เอาลงน้ำมะขามนะ
ผัวเขานั่นน่ะอันดับหนึ่ง อันเห็นหนูนั่น พออยากสิงร่างพู้นแหละ
เอ้ยเจ้าคืองามใช่บ่ อืมก่อนสิมือปลาก่อนสิไปปลาเมียก่อนมาเอา
อืม
ก่อนบ่ได้มีเมียนะ บ่เลย
<chuckles>
บ่เลยแม่ไม่นี่เพราะว่า
ร้อย
เฮ้ย
เฮ้ย เมียเขามา
เมียนะเอาหลานอยู่เฮือน
<laughs> แต่อย่ากลัวนะยาย เอ้ย
จะพังน้ำเรื่องมาเฮือนน่ะ จะเบิ่งน้ำเรื่องเฮือน
ข้อยน่ะบ่ได้มีลูกมีเมียได้ ซั้น
อืม
เออ
ขายกับบักยมนะ
โอเคไปแล้วพี่น้อง อือ ๆ